คุณยูกิ พนักงานร้านอาหารในเมืองหลวงเก่าอย่างเกียวโตประเทศญี่ปุ่น เล่าว่าเธอจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์หนึ่งไปตลอดชีวิต เธอสารภาพอย่างอายๆว่า ตอนแรกฉันไม่ค่อยชอบคนไทยเท่าไหร่ เหตุผลก็คือเมื่อเธอเริ่มทำงานที่โรงแรม มีลูกค้าจำนวนมากที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ซึ่งทำให้เธอเครียดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอรู้สึกว่าคนไทยมักจะมีแนวโน้มแบบนั้นสูง เธอประหลาดใจมาก เพราะคิดว่าชาวต่างชาติที่มาพักโรงแรมหรูๆ ก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานได้ แต่คนไทยส่วนใหญ่กลับไม่เข้าใจแม้แต่วลีง่ายๆ และมักจะยิ้มและพยักหน้า แม้จะดูไม่เข้าใจก็ตาม ในความเป็นจริง ความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นของชาวต่างชาติมีหลากหลายระดับ และสำหรับนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม การสื่อสารอาจเป็นเรื่องท้าทาย ทำไมกันนะ คุณยูกิสงสัย แต่ไม่นานเธอก็สังเกตเห็นลักษณะเฉพาะของพวกเขา พวกเขาเป็นคนสบายๆและดูผ่อนคลาย ไม่เคยขึ้นเสียง เมื่อถูกถามอะไร ก็จะยิ้มอย่างเป็นมิตร และตอบกลับด้วยท่าทีที่นุ่มนวล เธอเล่าว่า ในตอนแรก ท่าทีที่ดูสบายๆเกินไปของพวกเขา กลับทำให้เธอหงุดหงิดเสียอีก คนไทยอาจจะไม่ได้เคร่งครัดเรื่องระเบียบวินัยเท่าไหร่กระมัง เธอคิดในใจ เพราะคุณยูกิไม่เคยไปประเทศไทย และไม่มีเพื่อนคนไทยเลย จึงมีอคติต่อคนไทย
แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่งานเลี้ยงอาหารค่ำแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งเปลี่ยนความประทับใจของเธอที่มีต่อคนไทยไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงค่ำบุฟเฟ่ต์ที่มีอาหารญี่ปุ่นเลิศรสเรียงราย ก็คึกคักเหมือนเช่นเคย มีแขกของโรงแรมมาเยือนเป็นจำนวนมาก มีเมนูที่น่ารับประทานเรียงรายอยู่ ทั้งเทมปุระทอดกรอบ ซูชิสดใหม่ ซุปมิโซะร้อนๆ และเนื้อย่างหอมกรุ่น ทุกคนต่างดูเหมือนรอไม่ไหวที่จะเข้าแถวตักอาหาร ณ ขณะนั้นเอง กลุ่มคนที่คุณยูกิแอบเรียกว่า ความสงบก่อนพายุก็มาถึง โอ้ เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนมาอีกแล้วสินะวันนี้ เธอเตรียมใจไว้แล้ว เมื่อพวกเขาปรากฏตัว บรรยากาศของร้านอาหารก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ราวกับว่าห้องบุฟเฟ่ต์กลายเป็นสนามรบ ตั้งแต่ทางเข้า พวกเขาก็แสดงตัวตนออกมาอย่างเต็มที่ ทุกคนต่างพูดคุยเสียงดังอย่างองอาจ ราวกับจะประกาศว่าข้าเก่งที่สุด เมื่อขอให้รอสักครู่เพราะที่นั่งเต็ม เสียงตะโกนก็ดังลั่นว่า ฉันจ่ายเงินพักที่นี่นะ เสียงดังจนไม่ต้องใช้ไมโครโฟน ทำให้บทสนทนาของโต๊ะอื่นๆ หยุดชะงักไปโดยปริยาย เมื่อได้ที่นั่งแล้ว การแสดงของจริงก็เริ่มขึ้น พวกเขาวิ่งเต็มฝีเท้าไปยังเคาน์เตอร์บุฟเฟ่ต์ที่หน้าถาดปลาดิบ พวกเขาต่างใช้ข้อศอกดันกันเองราวกับกำลังแย่งชิงปลาทูน่าชิ้นโตกันอย่างดุเดือด ภาพนั้นช่างเหมือนกับการแย่งรีบาวด์ในบาสเกตบอลเสียแท้จริง ดูยังไงก็ไม่ใช่สำหรับคนเดียว พวกเขาตักอาหารในปริมาณที่มากเกินไปอย่างน่าเฉยเมย และไม่ใช่แค่คนเดียว บางคนถึงกับสร้างทออาหารบนจานของตนเอง ซึ่งถือเป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยทีเดียว บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด จนคนรอบข้างต้องลุ้นระทึกว่าทอจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ แน่นอนว่าในพจนานุกรมของพวกเขาไม่มีคำว่ายอม สไตล์พื้นฐานของพวกเขาคือการแทรกตัวผ่านช่องว่างแทนการต่อแถว และที่น่าทึ่งคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา พวกเขาทิ้งอาหารที่กินไม่หมดไว้อย่างน่าเฉยเมย และยิ้มร่าไปยังจานต่อไป บนโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารที่ไม่ถูกแตะต้อง และคุณยูกิก็ได้แต่ถอนหายใจและพูดว่า คงต้องทิ้งแล้วสินะ เมื่อพยายามเตือน พวกเขาก็จะโกรธกลับ และพูดว่า นี่มันบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่หรอ จะตักเท่าไหร่ก็ได้ มันผิดตรงไหน การเหลืออาหารอาจเป็นเครื่องหมายของความมั่งคั่งในวัฒนธรรมของพวกเขา แต่สำหรับพนักงานแล้ว มันเป็นสาเหตุของอาการปวดหัว ถึงกระนั้น คุณยูกิก็ยังคงยิ้มและยืนหยัดต่อไปทุกวัน
คืนหนึ่ง คุณยูกิรู้สึกว่าตัวเองถึงขีดจำกัดแล้ว เมื่อชายคนหนึ่งโกรธจัด ที่เห็นป้ายบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เขาจึงวางแก้วลงบนโต๊ะอย่างแรง และตะโกนว่า ทำไมสาเกถึงต้องเสียเงินด้วย ถ้าอาหารกับเครื่องดื่มไม่มาพร้อมกัน แล้วอาหารติดคอใครจะรับผิดชอบ มือของคุณยูกิหยุดชะงัก เธอเบิกตากว้าง และขยับตัวไม่ได้ กว่าจะทำให้เขาเข้าใจได้ ก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมง และแล้วบางอย่างในตัวคุณยูกิก็ขาดสะบั้นลง ทนไม่ไหวแล้ว เธอบอกว่า นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอร้องไห้ในห้องพักพนักงาน และในวันรุ่งขึ้น คุณยูกิก็ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวอีกครั้ง ในใจของเธอมีแต่คำภาวนาว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่สงบสุขเธอ ในขณะนั้นเอง กลุ่มชาวเอเชีย 8 คน ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ทางเข้าร้านอาหาร เป็นคู่สามีภรรยาสูงอายุ คู่สามีภรรยาสาวสองคู่ ซึ่งน่าจะเป็นครอบครัวของพวกเขาและเด็กๆ เป็นกลุ่มคนที่มีใบหน้ายิ้มแย้มที่บ่งบอกว่ากำลังสนุกกับการท่องเที่ยว เข้าได้ไหมครับ ชายสูงอายุถามอย่างสุภาพเป็นภาษาอังกฤษ ท่าทีที่ถ่อมตนและสุภาพของเขาทำให้คุณยูกิชะงักไปครู่หนึ่ง เอ๊ะ เข้าได้ไหมคะ แน่นอนค่ะ พวกเขาเป็นคนไทย คุณยูกิคิดในใจ อ๋อ พวกที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ และดูสบายใจอีกแล้วสินะ แต่ก็ยังดีกว่าพวกเสียงดังละนะ แต่แม้กระทั่งตอนที่นำทางไปยังที่นั่ง เด็กๆ ก็ถูกพ่อแม่จูงมือ ไม่ได้กระโดดโลดเต้น หรือส่งเสียงดังเลย เมื่อมองไปรอบๆบริเวณบุฟเฟ่ต์ก็พบว่ามีคนเริ่มมารวมตัวกันที่อาหารยอดนิยมตามปกติ จากประสบการณ์ของคุณยูกิ หากกลุ่มคนจีนมาถึงตอนนี้ สงครามแย่งชิงอาหารก็จะปะทุขึ้น แต่กลุ่มคนไทยกลับแตกต่างออกไป ท่ามกลางเมนูยอดนิยมที่เรียงรายอยู่ ไม่มีใครเลยที่ตักอาหารจนเต็มจาน พวกเขาตักหลากหลายชนิดทีละน้อย และค่อยๆลิ้มรสอย่างช้าๆ พวกเขาไม่ได้แทรกตัวเข้าไปในฝูงชน และหากมีคนต่อแถวอยู่ข้างหน้า พวกเขาก็จะรอคิวอย่างเงียบๆ เมื่อถึงคิวของพวกเขาเอง พวกเขาก็จะตักอาหารเพียงเล็กน้อย และวางไว้ที่มุมหนึ่งของจาน สัมผัสได้ถึงท่าทีที่ระมัดระวัง ราวกับจะบอกว่า ขอลองชิมดูก่อนนะคะ สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจที่สุด คือตอนที่เด็กชายอายุประมาณ 10 ขวบกำลังจะตักอาหาร มือเล็กๆนั้นเผลอทำที่คีบหล่น และในวินาทีที่เสียงแกรงดัง ขอโทษครับ เด็กชายพนมมือไหว้ขอโทษคุณยูกิอย่างนอบน้อม และพ่อแม่ของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาขอโทษด้วยสีหน้าสำนึกผิด ต้องขอโทษจริงๆนะครับ การกระทำที่สุภาพอย่างยิ่งนี้ทำให้คุณยูกิรู้สึกประทับใจอย่างมาก พวกเขาตัก กิน ดื่ม พูดคุย และหัวเราะกัน โดยไม่รบกวนโต๊ะอื่นได้แม้แต่น้อย
ยูกิพลันคิดในใจว่า หรือว่าอาหารญี่ปุ่นจะไม่ถูกปากคนไทย เพราะพวกเขาดูเกรงใจและทานน้อยมาก เธอจึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าเข้าไปพูดคุยด้วย อาหารถูกปากไหมคะ เธอเอ่ยถามอย่างนุ่มนวล เมื่อได้ยินเช่นนั้น พวกเขาก็มีสีหน้าสดใสขึ้นและยิ้ม อร่อยมากครับ เราชอบอาหารญี่ปุ่นมาก คำตอบนั้นทำให้ยูกิประหลาดใจ เอ๊ะ อร่อยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ทานเยอะกว่านี้ล่ะคะ เธอจึงหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา ใช้แอปแปลภาษาเพื่อแสดงข้อความว่า ทำไมถึงตักไปแค่อย่างละนิดละหน่อยคะ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ทานได้เต็มที่เลยนะคะ ทันใดนั้นแขกผู้ชายคนหนึ่งก็หยิบสมาร์ทโฟนของเขาขึ้นมา แล้วยื่นหน้าจอภาษาญี่ปุ่นให้เธอดู บนนั้นมีข้อความปรากฏว่า เพราะอาหารอร่อยแบบนี้ แขกท่านอื่นก็คงอยากจะทานเหมือนกัน เราจะเก็บไว้ทานคนเดียวทั้งหมดไม่ได้ ของอร่อยต้องแบ่งปันให้ทุกคนได้ลิ้มลองครับ ชั่วขณะหนึ่ง เวลาเหมือนหยุดนิ่ง คำพูดเหล่านั้นทำให้หัวใจของยูกิสั่นสะท้าน อะไรนะ มีวิธีคิดแบบนี้ด้วยหรอ สำหรับยูกิที่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมบุฟเฟ่ต์แบบใครดีใครได้ แนวคิดนี้ช่างเหมือนมาจากคนละมิติ
เพราะอร่อยจึงอยากแบ่งปัน มันเป็นคำพูดที่ทำให้เธอเหมือนตาสว่าง ในตอนนี้ยูกิได้ตระหนักอย่างลึกซึ้งว่า พฤติกรรมของคนไทยแต่ละคนไม่ได้หยุดอยู่แค่ระดับคนมีมารยาทดี แต่มันคือการแสดงออกของน้ำใจและความเกรงใจที่คิดถึงผู้อื่น ยิ่งไปกว่านั้น ความใส่ใจนั้นยังเผื่อแผ่มาถึงพนักงานด้วย เมื่อเธอพยายามอธิบายเกี่ยวกับอาหาร พวกเขาก็จะยิ้มและพูดว่า ขอบคุณครับ และแม้แต่ตอนที่เธอแค่รินน้ำให้ พวกเขาก็กล่าวขอบคุณหลายต่อหลายครั้ง ท่าทีนั้นทำให้ยูกิรู้สึกอบอุ่นหัวใจ และเธอรู้สึกได้อย่างแท้จริงว่า คนเหล่านี้ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทานอาหารเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่แห่งนี้ เพื่อที่จะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆ ร่วมกับทุกคนที่นี่
หลังจากเลิกงานยูกิได้พูดคุยกับอายากะพนักงานทำความสะอาด เกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าชาวไทยที่เพิ่งเช็คเอาท์ไป นี่ยูกิ เธอเห็นห้องของกลุ่มลูกค้าชาวไทยนั่นหรือยัง อายากะเริ่มต้นบทสนทนา สะอาดจนน่าตกใจเลยล่ะ ห้องพักหลังจากที่คนไทยเข้าพักนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยจนแทบจะคิดว่าไม่ต้องจัดเตียงใหม่ ผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้วถูกพับรวบรวมไว้ที่เดียวกัน ขยะถูกแยกใส่ถุงและวางไว้ที่มุมห้อง พวกเขาคงคิดที่จะช่วยให้งานของเราเบาลงนิดหน่อยสินะ ยูกิพยักหน้าเห็นด้วย ในทางกลับกัน ห้องพักหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวจีนใช้แล้ว กลับเป็นอีกโลกหนึ่ง ในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งที่คนไทยทิ้งไว้ไม่ใช่เศษเงิน แต่เป็นร่องรอยของน้ำใจ ข้อความอาริกาโตที่เขียนด้วยลายมือและบรรยากาศที่เป็นระเบียบที่สัมผัสได้ทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้อง ถึงจะไม่มีทิป แต่พวกเขาก็ทิ้งน้ำใจไว้ให้ที่นั่น ยูกิพยักหน้าอย่างเห็นด้วยกับคำพูดของอายากะ เมื่อความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ในใจ ยูกิก็เริ่มเผชิญหน้ากับอคติที่เคยมีอยู่ในใจของเธอ พูดตรงๆ ตอนแรกฉันไม่ได้มีความประทับใจอะไรที่ดีต่อคนไทยเลยนะ แต่ตอนนี้มันต่างไปอย่างสิ้นเชิง แม้ไม่มีคำพูด แต่จิตใจก็สื่อถึงกันได้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะสามารถสื่อสารอะไรได้มากมายขนาดนี้ทั้งที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ คนไทยมองว่าการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นเป็นเรื่องปกติ ยูกิรู้สึกว่านั่นไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์ แต่มันคือวัฒนธรรมที่ถูกปลูกฝังมาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเคยเชื่อว่าคนญี่ปุ่นเราก็เป็นชนชาติที่อ่อนโยนและสุภาพ แต่ในพฤติกรรมของคนไทยมีความใส่ใจที่ลึกซึ้งไปอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้ฉันเชื่อมั่นเช่นนั้น ตอนนี้ฉันเคารพประเทศไทยจากใจ ดวงตาของยูกิเปล่งประกายความภาคภูมิใจขณะที่พูดเช่นนั้น
คุณคิดว่าอย่างไร ที่งานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ซึ่งทุกคนสามารถทานได้อย่างอิสระ บางทีเนื้อแท้ของคนเราอาจจะถูกเปิดเผยในความอิสระนั้นเอง แม้ว่ายูกิจะประทับใจกับภาพลักษณ์ของคนไทยในครั้งนี้มาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนญี่ปุ่นก็มีค่านิยมที่สำคัญคือ การไม่ทานอาหารทิ้งขว้าง เช่นกัน คนญี่ปุ่นก็มีวัฒนธรรมในการขอบคุณอาหารและให้ความสำคัญกับอาหาร ด้วยเหตุนี้ บางทีพวกเขาอาจจะรู้สึกถึงความงดงามที่คล้ายคลึงกับตนเองในภาพลักษณ์นั้น ความใส่ใจในการเคารพอาหารและคิดถึงผู้อื่น ย่อมกลายเป็นสะพานเชื่อมโลกใบนี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างอ่อนโยนได้อย่างแน่นอน
หลายวันต่อมา มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างลึกซึ้งภายในใจของคุณยูกิ ความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวชาวไทย รอยยิ้มอันอ่อนโยนของพวกเขา การกระทำที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความที่ว่า ของอร่อยต้องแบ่งปันให้ทุกคน ยังคงตราตรึงอยู่ในความคิดของเธอ มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นเลนส์ใหม่ที่เธอใช้มองการทำงานและโลกรอบตัว คุณยูกิเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มากขึ้น เธอตระหนักว่านอกจากกลุ่มลูกค้าที่ส่งเสียงดังแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวอีกมากมายจากทุกๆ มุมโลก ที่เพลิดเพลินกับมื้ออาหารอย่างเงียบๆ เคารพพื้นที่ส่วนรวม และปฏิบัติต่อพนักงานด้วยความสุภาพเพียง แต่ก่อนหน้านี้ ความหงุดหงิดได้บดบังสายตาของเธอทำให้เธอจดจ่ออยู่แต่กับเรื่องแย่ๆ บ่ายวันหนึ่งในช่วงพัก คุณยูกิเปิดคอมพิวเตอร์ และค้นหาคำภาษาไทยง่าย ๆ เธอฝึกออกเสียงคำว่าสวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะอย่างเขินอาย เพื่อนร่วมงานที่เดินผ่านมาเห็นเข้า จึงแกล้งแซวว่า อ้อยูกิจะย้ายไปทำงานที่สาขากรุงเทพเหรอจ๊ะ คุณยูกิเพียงแค่ยิ้มและตอบว่า ฉันแค่อยากจะกล่าวคำขอบคุณได้อย่างจริงใจมากขึ้นเท่านั้นเอง ไม่กี่วันต่อมา พายุที่คุ้นเคยก็พัดเข้ามาในร้านอาหารอีกครั้ง ยังคงเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มีสไตล์สมรภูมิแบบเดิม พวกเขายังคงพูดเสียงดัง แซงคิว และตักจนล้นจาน แต่ครั้งนี้แทนที่จะรู้สึกโกรธจนอยากจะร้องไห้ คุณยูกิกลับรู้สึกสงบและนิ่งอย่างน่าประหลาดใจ เธอมองภาพความโกลาหลตรงหน้า และแทนที่จะรู้สึกขุ่นเคือง เธอกลับรู้สึกสงสารเล็กน้อย บางทีพวกเขาอาจไม่เคยถูกสอนเรื่องการแบ่งปัน เธอคิดในใจขณะที่เก็บกวาดโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารเหลือของพวกเขา เธอยังคงทำงานอย่างมืออาชีพ แต่ในใจไม่มีความขมขื่นอีกต่อไป กลับกัน เธอหวนนึกถึงจานที่ว่างเปล่าของครอบครัวชาวไทย และยิ้มออกมา
มันเป็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพื่อตัดสิน แต่เพื่อย้ำเตือนเธอถึงความงดงามของความเมตตา โอกาสในการฝึกฝนบทเรียนใหม่ของคุณยูกิมาถึงในช่วงสุดสัปดาห์ คู่สามีภรรยาหนุ่มสาวชาวไทยคู่หนึ่ง เดินเข้ามาในร้านอาหาร พวกเขาดูขี้อายเล็กน้อยเมื่อมองดูเมนูที่เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด คุณยูกิสูดหายใจเข้า เดินเข้าไปหาพวกเขา และยิ้มอย่างสดใส พร้อมกับพนมมือไหว้แบบที่เธอเคยเห็นในอินเทอร์เน็ต และพูดช้าๆว่า สวัสดีค่ะ ดวงตาของคู่รักคู่นั้นเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจและความดีใจ พวกเขาตอบรับคำทักทายของเธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ตลอดมื้ออาหาร คุณยูกิพยายามช่วยเหลือพวกเขาสุดความสามารถ โดยใช้ทั้งแอปแปลภาษาและภาษากาย ทุกครั้งที่เธอนำอาหารไปเสิร์ฟ พวกเขาก็จะกล่าว ขอบคุณครับ ด้วยความซาบซึ้งใจ ความผูกพันเล็กๆ ที่เกิดจากคำพูดง่ายๆ ไม่กี่คำ สร้างบรรยากาศเป็นมิตรและน่ารื่นรมย์อย่างยิ่ง คืนนั้น ขณะที่กำลังทำความสะอาดห้องพักพนักงานกับอายากะ คุณยูกิก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น วันนี้ฉันทักทายลูกค้าชาวไทยเป็นภาษาของพวกเขาด้วยนะ คุณยูกิเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อายากะก็หัวเราะ แล้วเป็นไงบ้างล่ะ พวกเขาประหลาดใจไหม แน่นอนสิ แล้วรอยยิ้มของพวกเขานะ มันจริงใจมากเลยนะอายากะ ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าสิ่งที่ฉันขาดไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่ทักษะทางภาษา แต่เป็นการเปิดใจต่างหาก ยูกิหยุดพูดไปครู่หนึ่ง พลางมองออกไปนอกหน้าต่าง ที่ซึ่งแสงไฟของเมืองเกียวโตกำลังส่องประกายระยิบระยับ ฉันตัดสินใจแล้ว คุณยูกิบอก ฉันจะเก็บเงิน จะเอาไปทำอะไรหรอ ไปเมืองไทย ยูกิตอบ ดวงตาของเธอฉายแววแน่วแน่ ฉันอยากไปประเทศของผู้คนที่คิดถึงผู้อื่นเสมอ ฉันอยากไปสัมผัสความมีน้ำใจและความเกรงใจที่พวกเขาแสดงออกมาด้วยตนเอง ฉันอยากจะเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงยังคงความอ่อนโยนและจิตใจที่ดีงามไว้ได้ แม้จะอยู่ต่างแดน เรื่องราวพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่บุฟเฟ่ต์ไม่ได้เป็นสาเหตุของความหงุดหงิดสำหรับยูกิอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางเพื่อค้นหาวัฒนธรรมที่สัมผัสหัวใจของเธอ อย่างไม่คาดคิดและลึกซึ้งที่สุด สำหรับยูกิคำสัญญาเรื่องการเดินทางไปประเทศไทย ไม่ใช่เพียงการไปพักผ่อนอย่างเดียว แต่เป็นการเดินทางเพื่อแสวงหาต้นกำเนิดของความดีงาม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ เราจะดีใจมากหากคุณแสดงความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็น แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ